นี่เป็นช่วงเช้านะคะ ที่ฉีดน้ำให้จิ้งโกร่งกิน จิ้งโกร่งก็จะขึ้นมากินบนขอบขอบสกอตเทปที่เราติดไว้นะคะ ช่วงเช้าๆกับช่วงเย็นๆนะคะ จิ้งโกร่งจะกินอาหารได้ดี ดังนั้นเราต้องให้อาหารให้พอดีนะคะ ไม่ให้เยอะเกินไป เพื่อให้อาหารจะได้กลิ่นหอมๆ แล้วก็จิ้งโกร่งจะได้กินอาหารได้ดี ตัวโต แข็งแรงนะคะ